สวัสดีครับเพื่อนๆ สอนภาษาญี่ปุ่นเอียงว่าวันนี้เราจะมาคุยเรื่องคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์คืออะไร คำคุณศัพท์มีหน้าที่ในการอธิบายและขยายความคำศัพท์ในแง่มุมต่างๆ เพื่อให้เราเข้าใจความหมายของคำนั้นๆได้ดีมากยิ่งขึ้น ภาษาญี่ปุ่นจะมีคำคุณศัพท์อยู่ 2 ตัว คำคุณศัพท์อิและคำคุณศัพท์นะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของคำคุณศัพท์ด้วยกัน ถ้าสมมติว่าเราใช้คำศัพท์ทั่วไป ซึ่งเราจะเรียกว่าคำนาม คำนามคำว่าคน กับคำนามคำว่าคน เอามาบวกกันก็จะเป็นคน คน สังเกตดูว่าจะขยายความอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าคำนามเป็นคน คำคุณศัพท์เป็นสวย จะกลายเป็นคนสวย สังเกตดูว่าเขาจะขยายความได้ว่าคนคนนั้นสวยนั่นเอง และถ้าสมมุติว่าคำนามคน คำคุณศัพท์เหงา มารวมกันเป็นคนเหงา ก็จะเป็นการขยายว่าคนคนนั้นเหงานั่นเอง นี่คือคำคุณศัพท์ คลิปต่อไปพี่ริวจะสอนคำคุณศัพท์อิคืออะไร ถ้าชอบก็กดถูกใจติดตาม และแชร์ให้พี่ริวด้วยนะครับ